สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำทิปและก็เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันกันนะครับ ซึ่งทางช่องเราก็จะได้นำเอาคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับเกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์มาฝากท่านเป็นประจำสำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับการใช้งานโปรแกรม CapCut นะครับในเรื่องของการ ตัดภาพนะครับนะภาพ วิดีโอรูปคนออกมานะครับจากวิดีโอทำยังไงนะครับ ตัวอย่างนะครับผมต้องการที่จะ ตัดภาพนะครับนะ รูปภาพของคนเนี่ยเอาเอาออกมาเฉพาะรูปภาพนะครับนะของคนที่อยู่ในวิดีโอนะครับนะ แล้วก็มาทำการ แทรกภาพเข้าไปใหม่นะครับนะแล้วก็สร้างเป็น เป็นวิดีโอใหม่ทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นก็ท่านก็ต้องมีภาพนะครับนะ วิดีโอนะครับที่เรามีรูปคนอยู่ลักษณะนี้นะครับนะหรืออาจจะเป็นรูปคนที่เป็นภาพเคลื่อนไหวก็ได้นะครับนะแต่ผมจะใช้เป็นรูปภาพนะครับ แทรกเข้ามาก่อนนะครับนะ เสร็จแล้วนะครับให้ท่านมาคลิกนะครับนะคลิกตรง รูปรูปคนนะครับนะวิดีโอที่เราต้องการลบฉากหลังนะครับลบลบฉากฉากหลังรูปคนออกไปนะครับ คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็มาคลิกตรงคัด เมนูวิดีโอตรงนี้นะครับ นะ วิดีโอตรงนี้มาเลือกตรงคัตเอาท์นะครับคัตเอาท์ มันจะมี เมนูตัวหนึ่งนะครับนะที่ชื่อว่า Auto Cut นะครับนะตัวนี้เขาจะบอกว่า only cut only human figure can be cut out เขาจะบอกว่า เฉพาะวิดีโอจะตัดเฉพาะวิดีโอที่เป็นมีคนออกมานะครับ ให้ท่านติ๊กตัวนี้นะครับนะติ๊กตัวนี้ปุ๊บนะครับนะ จะสังเกตว่าตัว CapCut นะครับก็จะทำการตัดภาพขึ้นหลังนะครับแล้วก็ ดึงเอาเฉพาะภาพคนขึ้นมานะครับนะแต่เนี้ยเราก็สามารถที่จะใส่ฉากหลังเข้าไปนะครับนะการใส่ฉากหลังก็ง่ายๆนะครับก็ให้ท่าน เอาฉากหลังขึ้นมานะครับนะ import ไฟล์ฉากหลังขึ้นมา เสร็จแล้วก็ทำการลากนะครับนะลากมาวางซ้อนลงไปนะครับซ้อนวิดีโอลงไปนะ เสร็จแล้วก็ลากวิดีโอลงไปนะครับ ลักษณะนี้นะครับตัวนี้วิดีโอมันไม่เต็มนะครับนะก็ขยายนะครับขยายขึ้น นะ ท่านก็จะได้ภาพคนนี้นะครับนะไปอยู่ใน ที่ใหม่นะครับอันนี้ก็สามารถที่จะคลิกเมาส์นะครับแล้วก็ลาก ย่อขยายก็ได้นะครับ ลักษณะนี้นะครับ นั่งลักษณะนี้ก็ได้นะครับนะ อันนี้ก็เป็นทิปมาฝากสำหรับ การใช้งานโปรแกรม CapCut นะครับ for PC นะครับในเรื่องของการตัดภาพฉากหลังนะครับนะที่เป็นรูปคนนะครับในในวิดีโอออกมานะครับ ทีนี้เวลาท่านเล่นนะครับท่านก็ ถ้าเป็นเป็นเป็นวิดีโอนะครับนะมันก็จะเล่นวิดีโอไปรูปคนก็จะเล่นเฉพาะรูปคนไปนะครับนะในในวิดีโอนั้นนะครับ แล้วก็ฉากหลังก็จะเป็นฉากหลังของ วิดีโอนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นทิปมาฝากสำหรับวันนี้นะครับในเรื่องของการตัดฉากหลังนะครับนะ รูปคนนะครับเพื่อแยกรูปคนออกมานะครับในในวิดีโอนะครับทำยังไงนะครับก็ลองเอาไปปรับใช้งานดูนะครับ แล้วพบกันใหม่ข้างหน้าอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องเรานะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆแล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็โปรดกดแชร์เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปด้วยกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ